สวัสดีคนวันศุกร์นะคะ ดวงประจำวันที่ ยี่สิบ จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม คนวันศุกร์ ช่วงนี้โนบางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวลได้ หรือว่ามีมีคนเข้ามา หรือมีเด็กเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกังวล หรือหรือว่ามันจะต้องให้คุณคิดอยู่ในช่วงนี้มีความคิดเนอะว่าจะทำยังไงจะจัดการยังไงในช่วงนี้เนอะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใจเย็นคนวันศุกร์ช่วงนี้ให้ใจเย็นเนอะมีสติให้มากๆ อย่าใจร้อนวู่วามแล้วจะดีเนอะให้ใจเย็นให้มากๆแล้วดีนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์การงานเนอะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่เข้ามา งานที่ต้องคิดที่ต้องทำที่ทำเหมือนเหมือนว่าเหมือนเป็นผู้นำอ่ะบางคนนะคะ มีเจ้านายเนอะอาจจะมีงานเข้ามาให้คุณเนอะหัวหน้าเจ้านายมีงานเข้ามาให้คุณให้ทำหรือว่ามีอะไรที่ทำให้คนวันศุกร์รู้สึกกังวลได้ในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้ใจเย็นไม่มีอะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจัดการได้ การงานคุณจะสามารถจัดการบริหารได้นะคะ จะผ่านไปได้นะในเรื่องของการงานนะแล้วก็ช่วงนี้แวดล้อมรอบข้างที่บ้านเนาะอ่าบางคนเนาะมันมันมีดวงเปลี่ยนแปลงกระทันหันเหมือนกัน บางคนนะมีการโยกย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลงการงานบางคนเนี่ยมีดวงอ่าออกจากงานหรือเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือย้ายบ้านได้เหมือนกันในช่วงนี้นะ มันมีดวงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใจเย็นนะ ใจเย็นแล้วจะดีนะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ แล้วก็คู่ครองคนรักอ่าคนที่มีคู่ครองคนรักอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือคู่ครองคนรักเนี่ยเดินทางมาหาคุณ หรือแม้แต่ตัวคุณเองเนาะจะได้เดินทางไปในเรื่องของการงานได้นะคะ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับรถ มีดวงจะไปซื้อรถ มีดวงไปดูรถ มีดวงการเดินทางได้เหมือนกันนะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้หรือแม้แต่อาจจะมีดวงการเดินทางอย่างกระทันหันเกิดขึ้น มีบางเรื่อง มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจหรือมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้นะ ขอให้ใจเย็นไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเข้ามา ใจเย็นเข้าไว้แล้วดี นิ่งเข้าไว้แล้วดีนะ ใจเย็นแล้วคิดหาทางแก้ไขนะคะ เดี๋ยวจะผ่านไปได้เองเนาะ ลูกบุตรหลานบริวารลูกหลานบริวารเนอะคุณมีดวงเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารธุรกิจใหญ่ๆโตๆเนอะหรือเมียเกี่ยวกับเศรษฐีก็ถือว่า ดวงของลูกหลานบริวารของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีคนช่วยเหลือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะจะมีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนาะก็จะมีคนช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลนะถ้าใครกังวลในเรื่องของการเงินนะอย่าไปกังวลนะคะบางคนนะช่วงนี้นะอาจจะมีไปพาลูกพาบุตรพาละพาหลานบริวารเนี่ยไปเดินห้างไปไปกินออของอร่อยอร่อยได้ในช่วงนี้เนาะแล้วก็ The Star ใจเย็นแล้วจะดีอย่างที่บอกเนอะ The Star หมายถึงความสุขความสมหวังอารมณ์ ความสมบูรณ์ความใจเย็นนะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใจเย็นเหมือนแม่น้ำไม่ว่าคุณจะมีเรื่องอะไรให้รู้สึกใจร้อนอารมณ์ร้อนเย็นเข้าไว้นิ่งเข้าไว้แล้วจะดีทำใจให้ดีทำใจให้เมตตาเข้าไว้และคิดบวกเข้าไว้นะคะอ่าก็มีดวงที่บอกว่าเดินทางอาจจะมีดวงเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนอย่างกระทันหันได้เหมือนกันคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ อ่าสิ่งที่จะต้องแก้ไขหรือสิ่งที่คนวันศุกร์อยากจะหลุดพ้นโนก็เหมือนแบบบางคนเนาะมันมีความกังวลอ่ะอยากจะลืมเรื่องราวในอดีตหรือลืมเรื่องราวที่มันเหมือนทำให้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังเนอะอ่ะบางคนเนี่ยอาจจะมีความเสียใจผิดหวังอยู่ในช่วงนี้กับบางเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักหรือบางสิ่งที่เสียไปเพราะฉะนั้นตัดตรงนี้ออกไปอย่าไปกังวล หรืออย่าไปคิดในสิ่งที่ผ่านมาแล้วให้ตัดสิ่งกังวลหรือสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วออกไปตัดใจให้หมดนะคะอย่าเก็บมาคิดให้มองและเปิดรับสิ่งดีๆนะคะให้มองไปข้างหน้านะคนที่เกิดในวันศุกร์นะสิ่งที่จะช่วยเหลือก็คือ น่าจะเป็นในเรื่องของการเงินคนวันศุกร์หวังอ่าบางคนหวังในเรื่องของการเงินหวังในเรื่องของโชคลาภหวังในเรื่องของโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความรักใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณอยากมีความสมหวังเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ใจเย็นนะคะใจเย็นเพราะว่าคนวันศุกร์มีดวงสมหวังอยู่บางคนนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้คุณจะต้องใจเย็นนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะแล้วก็ช่วงนี้คนวันศุกร์นะ ถ้าถ้าทำได้หรืออะไรได้นะช่วงนี้ก็ก็ลองหาอะไรทำใหม่ๆก็ได้เนาะอ่ะนะคะลองลองทำอะไรหาอะไรใหม่ๆทำไม่ว่าจะเป็นอ่ะน่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือหาการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองคิดดูเนาะลองลองไต่ตองดูในเรื่องของการงานเนาะคุณอาจจะมีเงินเข้ามานะมันเพราะว่ามันมีมีดวงเหมือนว่ามีการเงินหรือมีข่าวดีได้ในช่วงนี้เนาะแล้วก็ความคิดคนวันศุกร์ช่วงเนี้ยอยากหลุดพ้นกับบางเรื่องอยากหลุดอยากโดนปลดปล่อยกับบางเรื่องหรือแม้อยากจะจบกับบางเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักเนาะแต่คุณก็มีดวงได้รับการปลดปล่อยนะคะบางคนนะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเป็นการได้รับการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่มันกังวลอยู่หรือที่มันค้างคาใจอยู่หรือบางคนนะมันมีเรื่องกังวลอยู่อะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักคุณมีความกังวลคุณอาจจะมีการได้รับการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างกระทันหันหรือแม้แต่ได้รับการปลดปล่อยอย่างกระทันหันไปในทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลในสิ่งที่ผ่านมาแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วให้ตัดออกไปนะมีข่าวดีรอข่าวดีได้สำหรับบางคนคนที่เกิดในวันศุกร์นะนะคะมีข่าวดีรอข่าวดีมีโอกาสได้ไปมีดวงได้ไปเหมือนประมาณว่าไป เฉลิมฉลองไปมีความสุขไปสังสรรค์ได้ในช่วงนี้เนาะมีการปลดปล่อยเกิดขึ้นได้นะคะนะส่วนใหญ่โดยรวมคือถือว่าดีนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์นะแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคนวันศุกร์นะคะคุณจะผ่านไปได้เนาะเตือนหนึ่งอย่างนะคนที่เกิดในวันศุกร์เตือนหนึ่งอย่างนะ อย่าใจร้อนนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์จะมีอารมณ์ร้อนหน่อยอย่าใจร้อนนะคะให้ใจเย็นให้มากๆมีสติให้มากๆอะไรที่เข้ามาขอให้ใจเย็น แก้ไขไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่ๆนะคะจะผ่านไปได้แล้วก็อย่าจะอย่าวู่วามเนอะอย่าวู่วามเนอะความนิ่งความสงบจะดีนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์ใครที่ชอบไหว้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะขอบคุณค่ะ